ค้าใหม่ล่าสุดมาฝากกันนะคะ สีส้มส้มแต่ทำไมจะเป็นสีส้มนั้นนะคะ ไปถามคุณเชนธนาไตรฉัตรกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บีครับ สวัสดีฮะวันนี้ทุกคนนะครับจะได้ประสบการณ์ใหม่นะครับเพราะว่าจะเป็นเซรั่มวิตามินซีที่ขวดใหญ่ที่สุดเท่าที่เกิดมาแล้วเคยเจอแล้วเคยเห็นครับอยู่ในมือผมแล้วครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ครับเราขายครั้งแรกวินาทีแรกที่อมรินทร์แห่งนี้เลยนะครับนี่คือเซรั่มวิตซีขนาดใหญ่ไซส์ร้อยกรัมนะครับอันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะฉันต้องใช้หรือไม่ต่อบอกเลยว่าต้องใช้ยิ่งหลังสงกรานต์ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ต้องใช้ครับเพราะว่าสรรพคุณตัวนี้เนี่ยเน้นเลยในเรื่องของการแบบว่าเปลี่ยนจากหน้าโทรมเป็นหน้าสดหน้าใสได้นะฮะแล้วก็ห้น้าอมชมพูแลดูมีเลือดฝาดได้นะครับคือหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วโกเซรั่มที่เราซื้อกันมาตลอดสี่เดือนล่ะคุณเชนทำไมออกมาตัวใหม่แบบนี้เอาอย่างนี้โกเซรั่มไปใช้ตอนก่อนนอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องริ้วรอยแล้วก็ทำให้หน้าเด้งใช่ไหมแต่เซรั่มส้มครับอันนี้ช่วยปกป้องแสงแดดได้ด้วยใช้ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก่อนแต่งหน้านะครับซึ่งให้คุณบีครับทวนหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซรั่มที่เราซื้อกันตลอดในทั่วประเทศไทยครับราคามันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอ อืม ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ นี่นะคะความคุ้นเคยของเราค่ะมาดูตรงหน้าบีนี้เลยนะคะ สิบห้ามิลลิลิตร เซรั่มแบบนี้เสียเงินกัน สามร้อยเก้าสิบบาทต้องได้นะนี่ตรงกลางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะใช้ได้แค่นี่
อืม
สามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้แค่เดือนครึ่งนะแล้วก็อยู่ที่
เออ
หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
นี่เลยฮะแต่ผมครับขอเทครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับนี่คือวิต้ซีหนึ่งร้อยกรัมของเราครับนี่ขวดใหญ่เทไปก็หมดเวลารายการพอดีไม่ได้ขายของพอดีแต่ไม่เป็นไรให้ดูว่ามันเยอะจริงๆคือหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยได้ไม่ถึงเดือนใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยบอกเลยเดี๋ยววันนี้ถูกกว่าหกร้อยเก้าสิบบาทแน่นอนแต่ใช้ได้ห้าเดือนครับผมหลายคนบอกว่าในขวดส้มๆแบบนี้นี่ขออนุญาตนะถือแบบนี้เลยมันมีอะไรผสมอยู่บ้างบอกก่อนเลยตัวนี้มีวิตามินซีบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็มีวิตามินซีจากส้มสีเลือดสามสายพันธุ์นะที่เขามีการวิจัยมาแล้วจากประเทศอิตาลีนะครับว่ามีส่วนช่วยให้ปกป้องแสงแดดจากประเทศไทยได้นะครับแล้วก็มีเม็ดบีดเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยคือมันจะเป็นแบบว่าเม็ดเล็กๆสีส้มๆสีแดงเนี่ยนะครับมันจะแตกตัวเป็นเหมือน
โอ เยอะมาก นี่
double layer ทำให้ผิวเนี่ยเรามีแลดูมีเลือดฝาดนะครับมีแบบว่าแก้มอมชมพูได้แล้วมีกรดผลไม้ครับทำให้หน้านิ่มนะครับไม่ไม่หยาบกระด้างแล้วก็รวมถึง whitening ครับตัวนี้มีส่วนช่วยในการลดฝ้าด้วยเปิดตัวเลยดีกว่าครับวันนี้เป็นห้าร้อยสายแรกในประเทศไทยกันนะครับขวดใหญ่แบบนี้นะฮะดูกล่องนะครับอย่างใหญ่นะครับอันนี้คือแบบว่าทีวีมันอาจจะทำให้ดาราหน้าเล็กหน้าใหญ่ได้แต่อันนี้คือเซรั่มขวดใหญ่ครับหนึ่งร้อยกรัมใช้ได้ห้าเดือน
โอ้โห ครบ